Knows about politics as well as you and I do here in Thailand. Obviously, I'm not an expert, I have to say.
ที่โรงแรมพรีลูดได้มีการฝึกอบรมหลักสูตรเสริมสร้างศักยภาพ และก็ส่งเสริมจริยธรรมในการนำเสนอข่าวการเมืองของบุคลากรในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ครับ ซึ่งในการอบรมครั้งนี้ก็มีนักข่าวต่างประเทศนะครับอาทิเช่น Nikkei Asian Review แล้วก็ Channel New ASEAN หรือว่า CNA ก็นำประสบการณ์มาถ่ายทอดผ่าน Zoom Room ในครั้งนี้ด้วยครับ
My point is that the rise of social media.
Balance in terms of views. For example, if you are covering the protesters.
ซึ่งจุดมุ่งหมายในการอบรมครั้งนี้จะเป็นอย่างไรลองไปฟังดูครับ
ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ร่วมกับทางทีมของอาจารย์จากหน่วยงาน ที่อยู่ในทีมการวิจัยนะครับ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและส่งเสริมจริยธรรม ในการนำเสนอข่าวการเมืองของบุคลากรในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์นะครับ ซึ่งได้ทุนจากกทปสนะครับ ซึ่งสำนักงานกสทช.สนับสนุนในส่วนนี้นะครับ เพื่อให้ผู้นำเสนอข่าวนะครับ ทางวิทยุและโทรทัศน์มีเข้าใจถึงเรื่องของจริยธรรมในการนำเสนอข่าวนะครับ เพื่อลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมครับ
ซึ่งในที่อบรมวิทยากรได้เปิดโอกาสให้วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่อง fake news ผลประโยชน์ทับซ้อนกับการนำเสนอข่าวรวมถึงการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมในการนำเสนอข่าว โดยได้มีการเสนอทางออกในการแก้ไข รวมถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจครับ
ข่าวเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องนำเราก่อนจะนำมาเล่าเนี่ยเราต้องดูเป็นข่าวปลอมไหมข่าวจริงไหมอันดับแรกเลย
มันไม่ต้องใช้วุฒิภาวะ ใช้ความสามัญสำนึกของคนที่เป็นสื่อ
ก็เชื่อว่าผู้ที่เข้ารับการอบรมคงจะได้รับประสบการณ์ที่ดีนำไปใช้ในการนำเสนอข่าวครับ จตุรพรสุขอินทร์รายงาน
Yes, my assistant will take a picture and show it to you นะครับ อาจารย์โฆษณารบกวน